สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขแม่ครัวให้ FC ทางช่องครับผมเพราะว่าเห็นเมื่อกี้นี่ครับผมเนาะแม่ครัวครับผมเห็นเหมาลอตเตอรี่ครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อแม่ ว่ามีจังไหนคือเห็นเหมาลอตเตอรี่อยู่เมื่อกี้นี่
เฮ้ยเหมาจังไหนสี่สองใบหนึง
สองใบอยุใส่เห็นตั้งหลายเมื่อกี้นี่
เหมาละเหมาสองใบเนาะ
เหมาสองใบ
เห็นตั้งหลายแม่เป็นกำนึงเมื่อกี้นี่
หาเว้าเหมาสองใบ
เบิ้งแนวตัวนี้เนี่ยเบิ้งไงแม่
เนี่ย96
ฮะ
96
เอามาใส่96
เอามาแต่น้ำพอตุซักตัวเพิ่นบอกว่าหัน
แม่นบ่
แม่น
ของพญาศักดิ์ติ
แม่น
เอ้าเพิ่นให้บนนี่ลำจอกลางบ่
จักแล้วทำถึงรางวัลที่หนึ่งดิ
แม่นแม่นแม่
เพิ่นบอกว่าซื้อ96ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเลขแม่นี่แม่แม่ให้มา 9 กับ 0แล้ว
เอาแม่ก็เก้าหั่นดิ แม่น
จับคู่นี่แม่
เอ้า ทุกคนให้เจ้าหรือบ่แม่นบ่หาเว้า
ยังบ่ให้เด้ อีหลียังบ่ให้
หึ
ยังบ่ให้อีหลี ยังบ่ให้อยู่ จับคู่น่ะ
เอาแม่นซะบ่
อีหลีแหละเนาะ
หาเว้า
อีหลีแม่ยังบ่ให้อีหลีเด้ ให้ผู้ใด
เสร็จแล้วมาเบิ่งดู
บ่มีอีหลีผมมีแค่ได้เลขวิ่ง
ใส่เลขวิ่งใส่เลขวิ่งเอามันเอาใส่เลขวิ่ง
9กับ 0ของแม่น่ะของมิทิมา0กับ1เท่านั้นเด้
นี่ เออแม่นล่ะเนาะ
แม่น
เออแม่น
นั่นเห็นบ่ <laughs> ยังบ่ได้อยู่
โอ้แม่นแม่นค่ะสิวางซั่น
อีหลีน่ะเนาะ
ก็สิแม่นเอามื้อน่ะข่อยว่ามันข่อยให้เจ้ากับบ่าวเฒ่าแม่
บ่แม่นดิ ให้บ่ถ่อมั้ง
ตัวแม่ได้นี่
อีหลี
ทั้งยิ้มนั่นแม่นโพด
บ่แม่นอีหลีแม่ เกิดเมา96มากินได้บ่จักใบมีกี่แม่96จักใบ
96สองใบเองว่าห่วย
เอาเกินจับเป็นลายอยู่
หืม
สเต็กละ
ถึงสเปกแล้วนั่นพอตุศักดิ์แล้วว่าถึงสเปกว่าซั่น
เราถามเนี่ยแม่คนจำตัวเองวันนี้
บ่มีพ่อโต
บ่ได้ท่านน่ะโคตรคุยกันเลยกับแม่แม่น
แม่นบ่
ท่านได้คุยกันกับแม่ขอนแก่นเลย
ยังกับปูวาครับผมเนาะปู40วาครับผม ถ้าใครซื้อเลขติด9ครับผม
ได้96ได้ 96สองใบได้95ใบหนึ่ง
มีโอกาส 96 2ใบ95ใบหนึ่ง
แม่นได้ซ้ำหั่นล่ะ93มันบ่มีดิ
ผมมีขายแล้ว93
เออ
นี่จะเก่าใช่ไหมเลขเนาะ
แม่นแต่เจ้ามันตัดเข้าทิมบัดนี้
เก่ามา แม่นความ7กับ8เดือน7กับ8
เจ็ดเข้าให้เด่นบนอยู่บ่
ของผมเนี่ย7กับ
มันมาบนอยู่แล้วเนาะ
8หลัก10บนของผมเนี่ย7กับ8
แม่นแม่น
เลขสวยตลอดกาล
เด่นเจ็ด เลขช่วยตลอดกาล จักสิเรียนเจ็ดได้แล้ว
แม่นบ่
มีบ่หัน148
เอา แม่มาใส่แม่
แม่มาอยู่นี่แหละ
อ๋อครับผม
เห็นอยู่ด้วยละ48เมื่อกี้นี่
นี่ครับผมแม่มันมากครับผมเนาะ
มีใบหนึ่งแม่
นั่น48 49นั่นมี
เห็นอยู่148เลย
โอเคได้อยู่148
เอามาใส่แม่ 48 แม่ให้แม่เอามาใส่48
พระใหม่อยากได้ โอ้อันพระใหม่เพิ่นว่าซื้อให้แต่148ว่าซั่น
148ดิ ครับผม
เฮ้ยฝันได้บ่บอกเด้อบอกเด้อ
พระนั้นพระนี่ฝันว่าพระอาบน้ำมาซั่นจะเป็นตัวได้
<laughs> นี่ครับผม ฝันเห็นพระสงฆ์น้ำสิครับผม อ๋อฝันเห็นพระสงฆ์น้ำครับผมเนาะเพิ่นบวชใหม่ครับผมนี่ครับ
บวชใหม่
ฝันเห็นพระสงฆ์น้ำติ
มันจะเป็นเก้าหนึ่งอีกตัว
เอา
พระก็เป็นเก้านั่นนก็เป็นหนึ่ง จบ
พระก็สิเป็นเก้าซะบ่
แล้วแม่ถามเนี่ยเลขวิธีแม่ของแม่0กับ1เพิ่นตัดบ่ตัดถึงเหลือตัวหนึ่งบ่
บ้า เพิ่นบ่ทันได้กล้าตัดเด้อให้มันเพิ่นว่ามันเข้าเบิ่งก่อนว่าซั่น
0กับ1จริงวะนี่
แม่น0กับ1
ของแม่9กับ0ของเพิ่น0กับ1
แม่น มันสิชนที่ศูนย์ผู้ลางคนเพิ่นว่าศูนย์ตายบัดนี้
เดี๋ยวว่า เขาใส่ทุกอย่างอยู่ในกล่องสลากกันนะ
แล้วก็
เขาใส่ตั้ง0ถึง 9 เด้อ
ครอบว่าหาตายแล้วว่ากันเนาะ
เออแม่น อย่าว่า
ครอบหาตายแล้วว่ากันจังว่าบ่ได้หกหา
เขา เอาใส่อยู่เขาเอาใส่อยู่เด้อกล่องสลากกันนะ0กับ 0ถึง9เด้อเขาเอาใส่อ่ะ
แม่น แม่น เอามาลงแม่
เอาเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวแป๊บนึง
มาเขียนแม่
เขียนให้ FC ทางช่องของผมเนาะ
คันว่าบ่ทันได้ มันได้ไปเบิดทุกคน
ยังไม่ได้ กับทุกคนเลยเอาแม่ได้มือแม่หันละแห่งมัน
แม่เขียนแต่ตัวเลขให้เด้อ
ครับผมแม่ครับ เลขวิ่งครับแม่เขียนเลขวิ่งด้วย วิ่งของแม่ครัวครับผมเนาะ9กับ0ครับ
แม่ครัวจับตัวนี้เด้อ
92 93 95เอาคือซื้อ96เมื่อกี้นี่02 03 04
แม่นมักสี่หลาย
มักซีหลาย เน้นในแม่ตัวนี้แม่
บ่ทันว่า
ไม่เน้นให้บ่
แม่นให้เบิ่งก่อน เอาให้ไผก็บ่ทันได้เน้น
เอาเมื่อกี้คือซื้อ96
เอาเลขพ่อศักดิ์บอก
พอซักบอก
มันบ่แม่นสูตรเฮาเนาะมันบอกของเฮามันบ่มีหกเนาะ
คือเสื้อเพิ่น
เพิ่นก็เป็นอาจารย์เนาะ
แม่นบ่เสื้อคนง่ายแท้
แม่น โอ้ยคนก็ง่าย <laughs>
<laughs> นี่ครับผมเนาะ
เพิ่นก็เป็นอาจารย์เนาะ
ของพอซักคนที่แล้วเขาหนึ่งก่อนว่าแม่กันเนาะ
แม่น
ครับผมเขาหนึ่งเก่าบนตรงๆครับครับพอซักครับผมคนที่แล้ว
เออ อันเลขมีที่มาเพิ่นฝากลง
ครับผมลงอยู่ครับแม่เดี๋ยวผมเขียนกันเลย
บ่ มาแต่ ทางโพนพิสัยเด้อ
ฮะ
มาแต่
เลขพลพิสัยเด้
แม่น
เลขพลพิสัย
เพิ่นว่าเลขเดี๋ยวเลขมีที่มาเอาเป็นเลขมีที่มาซะก่อน
ฮะ
เอาเป็นเลขมีที่มา
มีที่มา คือว่าพลพิสัย
มันอัน7กับ8
เอา
ของเข้าเจ้าเด้อ
7กับ8
แม่น
คือตรงกับของผมด้วยเหมือนเนาะ
นั่นแหละเข้าเจ้าฝากมา
ของผม7กับ8ที่บน
อันนี้เป็นบนล่างเด้เป็นบล
อ๋อนี่ครับผมเนาะ เขาเจ้าฝากมากครับผมเนาะ
แม่น
เลขมีที่มาจากพ
ถ้ามันเข้าได้เพิ่นจะติดตามให้อยู่นะ
ลพิสัยเดีย
เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นคนอยู่ไสเพิ่นอยู่หม้องใดวะ
<laughs> แม่นบ่แม่
อยู่ทางแถวหนองคาย
เอ้างวดที่แล้วคือว่าอัน เจ้าแรกคือว่า0กับ1
แม่ไม่คนละคน
คนละคนกันอ๋อเลขมีที่มาของใหม่ครับผมเนาะ
แม่น อันนั้นเป็น แม่นอันนั้นเป็นคนของคนไกลอันนั้น
จากคนไกลครับผมงวดที่แล้ว
แม่น อันนี้เพิ่นฝากลงเจ้าใหม่
อีกอันนี้ฝากลงจอใหม่ครับผมเนาะ
แม่นอัน10อัน0กับ1อันเจ้าหนึ่งอีก
ครับผม เลขมีที่มา ของแม่ครัวครับผม แม่ครัว ปากกาก็บอกว่าบัน
มันเบิดแล้วมันเบิดแม็กแล้ว
นี่ครับผมวันที่16/5/66ครับผม นี่ครับ เลขมีที่มาครับผมเนาะ
เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ
แรง ครับผมแม่แรงไม่ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ7กับ8บนล่างมาแม่นี่ครับ
แม่นบ่รอ
บ่รอบนล่างครับผมเด้อ
แม่น
เจ้าของแม่วิ่ง9กับ0ครับผมเนาะ
แม่น
แม่จับคู่ให้92 93 95 02 03 05
04
เอ้า04บ่
แม่น
เอานึกว่า05ก็บอก05นำ04มาอยากว่าสั่น 04แม่น
จี อยากได้05 FC เพิ่นก็ลองเอามาลงแทงนี่ได้ 05
เอา ฮะ เน้นให้เพิ่นเนี่ยเอานี่แหละ
นั่นตัวนั้นเหรอ
พหัสชอบส่วนตัว
ตัว
เอา93 95นี่แหละเพราะว่างวดที่แล้วซื้อหลายนี่ผมซื้อหลายนี่แม่งวดที่แล้วนี่
เอ้ยก็ซื้อ
ผมซื้อ 92 93 95บักหลายนึง
คือกันคือกัน
ออก91เสย19 เสย
09 อีกต่างหาก
โอ
เอาซุ่มเอาเก้าไว้หลังเบิดซ้ำ
้ ครับผมแม่ เสียดายแห้ง
บาดเสียวเก้าไว้หน้าได้บาด
<laughs> เสียดายครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะเลขแม่ครัวปู่40ครับวิ่ง9ครับผมกับ0ครับวิ่ง9กับ0แม่ครัวเขียนให้ครับผม92 93 95 02 03 04ครับผมเนาะเน้นที่ ชอบเองครับผมเนาะเน้นให้ครับผมผมชอบเอง เน้นที่93 95ผมชอบเองครับ ชอบส่วนตัวครับผมเนาะเอา แล้วก็เลขมีที่มาครับผมเนาะแม่ว่าแรงไม่ครับผมเพิ่นฝากแม่ครัวมาครับผมเนาะ งวดนี้ได้มา7กับ8ครับผม7กับ8เด้อครับผมเนาะแรงไม่ครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม แคปหน้าจอครับ